Oh, oh, Omito for the beat.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน Welcome back to my JAM Channel นะคะ วันนี้เปิดคลิปวิดีโอ late นิดนึงนะคะ เพราะว่าทุกอย่างค่อนข้างที่จะแบบเร่งรีบมากๆนะ วันนี้นะคะเป็นอาทิตย์ที่ สาม ของการ training แบบนักกีฬายกน้ำหนักนะคะ ก็คือตั้งใจไว้ว่าจะจะไป compete หรือว่าแข่งขัน next year เนาะก็คือปีหน้านะคะ แต่ว่าจะเป็นเอ่อปลายปีหน้านะคะ ซึ่งเราก็เหลือเวลา หนึ่ง ปีเนาะเหลือเวลา หนึ่ง ปี to ที่จะสร้าง ตัวเองความแข็งแกร่งความแข็งแรงของตัวเองนะคะ หรือว่าแบบเพิ่มน้ำหนักขึ้นเรื่อยๆ จนกว่าเราจะได้ไปแข่งเนาะวันนี้นะคะแจมก็ bench นะคะ ตอนนี้แจม bench อยู่เนาะโอเค ได้เวลาไป bench แล้ว วันนี้ก็คือมี bench มี squat แล้วก็มี accessory ต่างๆนะคะ เดี๋ยวแจมจะพาทุกคนไปดูว่าการ train แบบนักกีฬายกน้ำหนักเนี่ยเขา train ยังไงนะคะ แต่จริงๆ โปรแกรมแต่ละเทรนเนอร์ที่เขามีให้เนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันเนาะมันก็แตกต่างกันไปของแจมเนี่ยตอนนี้แจมกำลังอยู่ในโปรแกรมที่แบบเป็น Jeff Nippard ก็คือเป็นยูทูบเบอร์ที่แบบเป็นนักวิทยาศาสตร์หรืออะไรอย่างเงี้ยชื่อดังในต่างประเทศนะคะ เดี๋ยวแจมจะแปะเอ่อ channel ของเขาไว้ให้ตรงนี้เนาะตอนนี้แจมกำลังอยู่ในโปรแกรมเขาอยู่นะ ซึ่งโปรแกรมของเขาในทุกๆวันส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็น full body นะคะ หรือว่าแบบ ทั้ง bench ทั้ง squat หรือไม่ก็ deadlift แล้วก็ bench นะคะ ต้องไปดูตารางอีกทีเนาะเอาแหละ เดี๋ยวแจมขออนุญาตไป bench ก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาทำเอ่อ pin squat นะคะ Anderson squat เนาะเอ่ออย่าถามนะคะว่ามันมีประโยชน์อะไรยังไงบ้างนะ เพราะเราไม่ได้ผู้เชี่ยวชาญขนาดนั้นนะคะ ก็เลยไม่อยากให้ข้อมูลอะไรที่มันผิดๆเนาะสาเหตุที่วันนี้นะคะแจมถ่ายคลิปแต่ไม่ได้พูดเยอะ เพราะว่าเสียงเพลงในยิมอะค่อนข้างดังแล้วเรากลัวโดนลิขสิทธิ์นะคะ จะไปบอกให้เจ้าของยิมเขาลดมันก็กระไรอยู่เนาะมันไม่ใช่ยิมเรานะคะ แล้วก็ไม่ใช่เราที่ออกกำลังกายคนเดียวเนาะเพราะฉะนั้นนะคะเราต้องเคารพกฎแล้วก็สถานที่จะมาเห็นแก่ตัวก็ไม่ได้เนาะแล้วก็นั่นแหละจะพูดมากไม่ค่อยได้ เพราะเสียวเสียวโดนลิขสิทธิ์แล้วเดี๋ยวจะทำเงินกับวิดีโอไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆก็ยังไม่ได้ทำเงินอะไรนะ แต่กลัวแบบผลกระทบในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยเนาะเอาล่ะ ตอนนี้นะคะแจมก็กำลังอยู่ในขั้นตอนของการ warm up เนาะเดี๋ยวแจมจะมาทำ warm up ทั้งหมด สาม เซตนะคะ โดยการ warm up ของแจมเนี่ยก็คือแจมจะเพิ่มน้ำหนักขึ้นเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะถึงแบบใกล้ๆเอ่อ top set นะคะก็คือเซตที่เราออกจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะเพิ่มน้ำหนักขึ้นไปเรื่อยๆนะคะทำให้ร่างกายเรา warm ก่อนเนาะทำให้ร่างกายเรารับรู้ว่าโอเคเรากำลังจะเข้าสู่กระบวนการการ squat อย่างจริงจังนะคะ เหมือนแบบเตือนให้ร่างกายเรารู้ก่อนอะไรอย่างนี้เนาะก็ไป warm up กันเลยดีกว่าค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะไปค่ะ แล้วก็ ขอเสริมอีกนิดนึงนะคะ การ warm up ของแจมเนี่ย ไม่จำเป็นต้อง warm แบบยกเป็น สิบ สิบ ครั้งในแก ในการ warm up แต่ละเซตเนาะเราสามารถเพิ่มน้ำหนัก แล้วก็ squat สักแบบ สี่ถึงห้า ครั้งต่อเซตก็พอแล้วนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยสูญเสียพลังงานเนาะแล้วเวลาเราเออพอถึงเวลาของการที่ออกกำลังกายเซตจริงเนี่ย พลังงานเราหมดแล้ว แล้วเราก็จะเหนื่อยแล้วเราก็จะไม่มีแรงเนาะแล้วก็จะเห็นได้ว่าแม้กระทั่งเป็นเซตของการ warm up นะคะแจมก็ยังต้องคง ฟอร์มนะคะ ให้ถูกต้องนะ เราจะไม่ละเลยเนาะเพราะนักกีฬาส่วนใหญ่ในการบาดเจ็บเนี่ยที่เขาเกิดอาการบาดเจ็บเนี่ยเพราะเขาละเลยการ การแบบเกร็งหน้าท้อง การล็อกหลังนะคะ บางคนเนี่ยอุ้ยน้ำหนักเบานะคะ ฉันไม่เกร็งหรอกกลางลำตัว ฉันไม่เกร็งหรอกหน้าท้องอะไรเงี้ย นั่นแหละมันจะทำให้เราเกิดอาการบาดเจ็บนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแจมก็จะไม่ละเลยแม้กระทั่งเซต warm up นะคะแจมก็ยังจะล็อกเอ่อกลางลำตัวนะคะ ล็อกหน้าท้องเกร็งหลังนะคะเอ่อข้อศอกไปข้างหลังให้มันล็อกให้แน่นอย่างถูกต้องนะคะ ปลายเท้าเปิดเข่าท่านู่นท่านี่ลงนะคะให้ถูกต้องเวลาลงหายใจเข้าเวลาขึ้นหายใจออกอย่างเงี้ยก็แจมทำอย่างนี้แม้กระทั่งการ warm up เนาะเซตของการ warm up นะคะทำให้แจมเนี่ยไม่เกิดอาการบาดเจ็บภายหลังเนาะโอเค เหนื่อยมากทุกคนไปอ่ะแล้วที่สำคัญเพื่อนๆ ถ้าใคร squat นะคะ ใคร low bar ใคร high bar อย่าลืมคอมเมนต์มาเอ่อแชร์ให้ให้ฟังกันด้วยเนาะ เพราะว่าแจมเนี่ยเป็นคนที่ squat แบบ low bar นะคะ แจมเคยทำแบบ high bar แล้ว แล้วทีนี้พอแจมมาเริ่มทำแบบ high เอ่อ low bar นะแจมกลับไป high bar ไม่ได้เลยเพราะว่ามันเจ็บละ โอเค ไปต่อค่ะ Okay, I'm gonna let the let my boyfriend say what R P E stand for because because I can't say it.
You try. Rate
Rate
of perceived
of perceived
expenditure.
expenditure. โอเค so R P E นะคะ มันหมายถึงว่าในโปรแกรมอ่ะมันจะเขียนว่ายกเท่านี้ แต่มันไม่ได้บอกน้ำหนักนะ เขาจะบอกเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ แบบว่า เจ็ดสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ของ one rep max นะคะ ก็คือเอาสมมติว่าแจม one rep max ที่ หนึ่งร้อย ใช่ไหมแจมก็จะเอา หนึ่งร้อย ไปคูณ ศู นย์จุดเจ็ดเจ็ดห้า นะคะ ก็จะเท่ากับน้ำหนักที่เราต้องยกในวันนี้เนาะ ส่วน อาร์ พี อี เนี่ยเขาก็จะเขียนว่า อาร์ พี อี เอ่อ ควรอยู่ในระหว่างเอ่อเจ็ดหรือ แปด นะคะ ก็คือความเหนื่อยของเรานั่นแหละเอ่อ อาร์ พี อี อย่างที่บอกไปเนาะว่ามันแปลว่าอะไร แต่เดี๋ยวแจมจะขึ้นไว้ตรงนี้ให้อีกรอบหนึ่งนะคะ ก็คือในโปรแกรมมันก็จะเขียนว่า อาร์ พี อี หก นะคะ ก็คือความเหนื่อยของเราเนี่ย ถ้าเราคิดว่าเราเหนื่อยแบบอยู่ที่ระดับ หก ระดับ หก ก็คือเราคิดว่าเราอ่ะยกได้อีก สี่ ครั้งนะคะ ก็คือน้ำหนักที่มันถูกต้องที่ควรจะยกในวันนี้เนาะ ก็นั่นแหละคือสาระน่ารู้วันนี้นะคะ เหลืออีก สอง เซต เมื่อกี้นะคะแจมก็ยก หกสิบ กิโลนะคะ ก็ อาร์ พี อี หก นั่นแหละคือแจมคิดว่าคิดว่าแจมสามารถยกได้อีก สี่ ครั้ง ซึ่งมันก็เป็นน้ำหนักที่ถูกต้องแล้วนะคะ หกสิบ เนี่ย ก็โอเค ไปยกต่อค่ะ จะเสร็จแล้วทุกคน ไป
Premium dot com. Premium dot com. Premium dot com.
โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึง workout ที่ สาม ของวันนี้แล้วนะคะ ก็คือ Neuro Grip Pull Down เนาะ ก็เราจะหาที่จับแบบที่มันแคบลงมานะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวจำโชว์ให้ดูเนาะ เดี๋ยวจำจะมาบอกเทคนิคเล็กน้อยนะคะสำหรับสาวๆที่อยากมีหลังแบบเซ็กซี่นะคะทำให้เอวดูเล็กอะไรอย่างนี้เนาะถ้าออกกำลังกายที่เป็น pull down นะคะ ที่เป็น machine แบบเนี้ย ส่วนใหญ่เนี่ยจำจะมาบอกเออไม่ใช่ส่วนใหญ่ แจมจะมาบอก trick นะคะ ไม่ใช่ว่าจะมาสอนไม่อยากเรียกว่ามาสอนนะเพราะเราไม่ได้เป็นแบบเทรนเนอร์ที่มี certificate นะคะ แต่แจมก็จะมาแชร์ความรู้หรือเคล็ดไม่ลับทั้งหมดที่แจมรู้มานะคะ ประสบการณ์การ work out มากกว่า เจ็ด ปีที่แจมลองผิดลองถูกมานะคะ เดี๋ยวแจมจะมาสอน มาสอนอีกแล้ว เดี๋ยวแจมจะมาแชร์ว่ามันทำยังไง โอเค เข้าเรื่องพูดแล้วแบบเป็นคนที่พูดแล้วไม่รู้ว่าจะจบตรงไหนนะคะไป ออกกำลังกายเอ่อ Neuro Grip Pull Down กันค่ะ ก็จะใส่น้ำหนักแบบเบาๆก่อนเนาะ เพราะว่ามันเป็น warm up set นะคะ ไม่จำเป็นต้องไปใส่หนักนะคะ เราไม่จำเป็นต้องไปอวดใครเนาะ เรามาที่นี่เพื่อทำให้ตัวเองดีขึ้นนะคะ ไม่ใช่มา show off เนาะ เพราะฉะนั้นนะคะอีโก้เนี่ยเอาไปไว้ข้างนอกนะ ไปไว้ outside เนาะ ไปเริ่ม ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะจับ แบบนี้เนาะตามที่ ทรงมันให้มา มันให้มาแบบไหนเราก็จับแบบนั้นนั่นแหละ โอเคนะคะ แล้วเราก็ พยายามเอาตัวเข้าไปนะคะ ให้มันติดเบาะเนาะ ส่วนใหญ่เนี่ยเข่าเนี่ยจะไม่แนะนำให้มันเหลือพื้นที่มากนะคะ ให้มันพอดีเนาะ แต่อันเนี้ยขี้เกียจปรับ เข้าใจนะขี้เกียจปรับ แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้ามันยังไม่หนักเนี่ยตัวเราก็ไม่ยกเท่าไหร่นะคะ ก็ก็ยังโอเคอยู่ แต่อย่าทำตามนะคะ อย่าทำตามที่บ้านเนาะ โอเค เรามาเริ่มดึงกันเลยนะคะ เวลาดึงให้หายใจออกนะ แอนอกเล็กน้อยนะคะ ปล่อย ทุกคนเคล็ดลับของแจมก็คือเวลาเราออกกำลังกายส่วนไหนอะให้เราจินตนาการว่าเรากำลังใช้ส่วนนั้นอยู่นะคะ อย่างท่าเนี้ยเราจะเน้นส่วนนี้ซะส่วนใหญ่เนาะเราก็จะจินตนาการว่าเนี่ยเรากำลังใช้ส่วนเนี้ยดึงมันลงมานะคะ อย่าอย่าใช้หน้าแขนอย่าใช้อะไรปล่อยมันไว้นะคะ ให้จินตนาการว่าใช้หลัง เนาะ ดึงมันลงมา เราเวลาแบบบางคนที่เขาไม่อีโก้อะเราจะเห็นอะเขายกเงี้ย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ไม่เอานะคะ อย่าทำตามแบบนั้นเนาะหนักก็จริงแต่มันไม่ impress นะคะ มันไม่น่าประทับใจมันดูแบบอะไร เธอ muscle เธอจะแบบจะเจ็บปวดในระยะยาวนะคะ เนี่ย ก็อันนี้นะคะก็จะเป็น trick เล็กน้อยนะ อย่าลืมนะคะ ให้เริ่มจากน้ำหนักที่เราคิดว่าเรายกไหวนะคะ แล้วเราค่อยเพิ่มไปเรื่อยๆในอนาคตเนาะไม่ต้องรีบนะคะ เพื่อเออการออกกำลังกายที่ healthy นะคะ ที่แบบเพื่อสุขภาพจริงๆ ไม่ได้ออกเพื่อเออให้มันบาดเจ็บอะทุกคน ถ้ามันบาดเจ็บแล้วมันพักยาว พักยาวก็ต้องมานั่งเริ่มต้นใหม่นะคะ อย่างเงี้ยมันท้อเนาะเพราะฉะนั้นอะเราเน้นออกให้มันถูกต้อง เราเน้นท่าทางให้มันถูกต้องก่อนนะคะ เรื่องน้ำหนักเนี่ยถ้าเรา comfortable นะคะ ถ้าเราสบาย กับท่าออกกำลังกาย ถ้าเราคุ้นชินกับมันแล้วเนี่ยเราค่อยเพิ่มนะคะ โอเค ไป ยกน้ำหนักเข้าเซตจริงกันค่ะ โอเคทุกคนท่าที่สี่ของวันนี้เหลืออีกเสร็จท่านี้เราก็เหลืออีกสองท่าแล้วเราก็จะได้เสร็จสักทีตอนนี้ก็คือหิวข้าวมากนะคะ ตอนนี้ก็จำก็กำลังจะทำ dumbbell skull crusher นะ แต่จะไม่เคยทำท่านี้มาก่อนนะ คือเพิ่งจะเริ่มทำสามอาทิตย์แล้ว เพราะฉะนั้นเเราจะไม่ใช้ดัมเบลนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันจะหลุดจากมือตลอด เราก็เลยจะใช้บาร์แบบนี้ แบบนี้แทนนะคะ เราจะทำทั้งหมด สามเซตแปดถึงสิบครั้ง เราจะไม่ใส่น้ำหนักอะไรเลย เพราะว่าแค่นี้มันก็จะรู้สึกหนักมากๆแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวมาลองดูอีกทีเผื่อจะแบบแข็งแรงขึ้นนะคะ เราก็จะเพิ่มน้ำหนักเล็กน้อยนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย อยากกลับบ้านละ โอเคทุกคนเราเดินทางมาถึงเกือบจะสุดท้ายแล้วนะคะ คือแขนอะไปหมดแล้วตอนเนี้ยเออต่อไปนะคะก็คือ barbell strict curl พูดผิดพูดถูกนี่ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่า <laughs> เพราะว่าไม่รู้จริง เราอ่านเอานะไปเริ่มค่ะ เดี๋ยวเราต้องทำเอ่อสี่เซตนะคะหกถึงแปดเอ้ยหกถึงแปดว่ะหกถึงแปดครั้งนะคะ อาร์ อี พี สิบ ก็คือแบบเอาจนแบบยกไม่ไหวแล้วครั้งสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าคิดว่าครั้งที่แปดแล้วเราคิดว่าเรายังได้แบบได้อีกสองครั้งอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องเพิ่มน้ำหนักนะคะทุกคนอย่างที่บอกเนาะ อาร์ อี พี แปลว่าอะไร อ่ะ เหมือนจะตอบได้ไปเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เพราะเราเสียเวลามาเยอะแล้ว เริ่มเลย เดี๋ยวเราจะเอาแบบ warm up ก่อนนะคะ เพราะว่าในตารางก็เขียนอยู่เนาะว่า warm up หนึ่งเซต จะมาดูว่าน้ำหนักที่เราใส่ไว้เนี่ย มัน <laughs> น้ำหนักที่เราใส่ไว้เนี่ยมัน มันโอเคไหมไปเริ่มหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดสิบโอ้ย เนี่ย อันเนี้ยแสดงว่าเบาไป เพราะยังรู้สึกว่ายังยกได้อีกเนาะ ขออภัยจริงๆกางเกงคือแบบมันแบบน้องกีมันออกนะคะ เดี๋ยวเราไปหาน้ำหนักมาใส่เพิ่มแล้วเรามายกเซตจริงกันเลยดีกว่าค่ะ พักระหว่างเซตหนึ่งถึงสองนาทีนะ ใครอย่ามั่นมากกว่านั้นนะคะ อย่าไปเมาส์มอยกับเพื่อนในยิมเกิน <laughs> บอกเหมือนทุกคนจะมาออกกำลังกายตาม โอเค ไปไปหาน้ำหนักมาใส่เพิ่ม แล้วเดี๋ยวมาเริ่มเซตจริงกันค่ะ ทุกคนเคล็ดไม่ลับนะคะ trick ของการยกท่าแบบนี้อะไรอย่างนี้นะ เหมือนเดิมเนาะเวลาเราจะยกส่วนไหนนะคะ เราก็จะใช้จินตนาการว่าเราใช้ muscle ส่วนนั้นยกเนาะอย่างท่าบาร์เบลเมื่อกี้นะคะ เราก็ใช้แขนส่วนหน้าเนาะกล้ามเนื้อแขนส่วนหน้า ถ้าอันไหนที่มันรู้สึกหนักไปจนเราต้องยกแบบเนี้ยแบบเนี้ยเอ่อให้ลดน้ำหนักลงเนาะอย่างที่บอกนะคะ เดี๋ยวมันจากจะโดนแขน เดี๋ยวมันจะกลายเป็นโดนกล้ามเนื้อหลัง แล้วมันจะทำให้เราปวดหลังล่างแทนโดยที่ไม่สมเหตุสมผลโดยใช่เหตุเนาะก็ นั่นแหละ อย่างที่บอก ถ้ามันหนักเกินจนเรารู้สึกว่าเราเสียการทรงตัว รู้สึกว่าฟอร์มเสีย ฟอร์มไม่มั่นคง ฟอร์มไม่ดีให้ drop weight นะคะ หรือว่าลดน้ำหนักลงนั่นเองเนาะ เพราะว่าท่านี้นะคะ มันควรจะโดนแขนหน้า ไม่ใช่หลังล่างเนาะ เราก็จะเกร็งกลางลำตัว สอง สาม สี่ แล้วก็ที่สำคัญ อย่าลืมหายใจห้ามกั้นหายใจเป็นอันขาดนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวตาย เนาะ อาจจะถึงขั้นเสียชีวิตได้นะ โอเค เรามา moving on นะคะ ไปท่าสุดท้ายกันดีกว่าเนาะใกล้จะเสร็จแล้ว เราเดินทางกันมาเนิ่นนานเหนื่อยแสนสาหัสเหลือเกิน แต่หวังว่าเพื่อนๆ คงจะชอบคลิปวิดีโออะไรแบบนี้นะ แล้วก็ เพื่อนๆที่ใครเข้ามาดูคลิปเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยที่จำพูดช้านะคะ ต้องขออภัยด้วย แต่ตอนนี้จำพยายามแบบทำตัวเองให้มันดีขึ้นนะคะ เนี่ยอันเนี้ยคือตัวตนที่แท้จริงอะหวังว่าคนดูจะชิลมากกว่าเดิม จะรู้สึกว่าได้มาแบบ hang out ได้มานั่งดูวิดีโอชิลๆมาดูเพื่อนสาวออกกำลังกายอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ใคร ที่อยากให้ทำคลิปวิดีโออะไรอย่าลืมคอมเมนต์มาเหมือนเดิม ใคร low bar ใคร high bar ก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะจะตอบทุกคอมเมนต์เนาะเพราะว่าไม่ค่อยมีคนมาคอมเมนต์นั่นเอง <laughs> โอเค ไปเซตสุดท้าย เอ้ยไม่ใช่ท่าสุดท้ายนะคะ แล้วเราก็จะได้กลับบ้านแล้วทุกคน <sighs> ไป โอ้โห ตรงนี้ก็คือขาวสว่างมากทุกคน <laughs> ท่าสุดท้ายแล้วนะคะ Seated Face Pull นะคะ เหมือนเดิม บอกแล้วว่าเราต้องรู้ก่อนว่าท่าในแต่ละท่านะคะมันเอ่อ target muscle ส่วนไหนเนาะแล้วเราก็จะได้จินตนาการถูกว่าเราจะแบบ ใช้เออไม่ใช่จินตนาการ เราจะได้ใช้ muscle ที่ถูกต้องในแต่ละท่า เอ๊ะ ถูกปะวะ เออ นั่นแหละ หวังว่าทุกคนคงจะเข้าใจนะ เพราะว่าเป็นคนพูดไม่ค่อยรู้เรื่องอะทุกคน ถ้าจะพูดให้มันเป็นสาระนะ ไม่ ไม่รู้ว่าทุกคนจะเข้าใจหรือเปล่านะคะ โอเค ท่านี้นะคะทำทั้งหมด สาม เซตไม่มี warm up นะคะ สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้งทุกคน สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้ง อ่ะไปวิถียูทูบเบอร์นะคะ เราก็ต้องใช้โทรศัพท์ถ่ายอีกครั้งหนึ่งเพื่อไม่ให้มันแบบถ่ายซ้ำถ่ายซ้อนถ่ายหลาย ๆ รอบเนาะมันเสียเวลาทุกคน เดี๋ยวเราขอแบบออกจากเฟรมกล้องแป๊บหนึ่งนะคะ เราจะได้แบบว่าตั้งอันนี้ให้มันถูกต้องอ่ะมาแล้ว มาเลยเริ่ม หนักไปไหม ไม่รู้ต้องลองนะคะ จะได้ถึง สิบห้า ครั้งไหม ก็ไม่รู้ ก็ต้องลองนะ Oh, alright. โอเค โอเค เหลืออีกสองเซต ไป อย่าพูดเยอะ ยิ่งพูดยิ่งเหนื่อย ลุย โอเคค่ะทุกคนหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปออกกำลังกายแบบนี้นะคะ ใครที่อยากให้แจมทำคลิปวิดีโออะไรนะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะคะ ส่วนใครที่ชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกดแชร์กดอะไรก็แล้วแต่ที่กดได้นะคะ กดไปเถอะนะอย่าเอ่อขอบคุณที่สนับสนุนช่องน้อยๆของเราด้วยนะคะ แล้วก็ทุกคำติชมอ่ะแจมจะพยายามเอามาปรับปรุงพัฒนานะคะ แต่ถ้าใครที่คอมเมนต์แบบกัดแขวะนะคะ เจ้าของช่องก็สู้กลับไม่แพ้กันนะคะ เพราะฉะนั้นก็เอ่อจะบอกว่ายังไงดีอ่ะ ก็ be nice นะคะ รักษาน้ำใจของคนด้วยเนาะ เพราะว่าทุกวันนี้โลกออนไลน์ก็โหดร้ายมากเกินพอแล้วนะคะ ตอนนี้เสร็จแล้วนะคะ จันก็กำลังกลับบ้านนะคะ ไปแมคโครไปซื้อของไปเริ่มต้นวันนะคะ ไปทำงานเนาะ โอเค ไปแล้วค่ะทุกคนวันนี้ขอบคุณสำหรับที่รับชมกันจนถึงตอนนี้นะคะ เราเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย